ผมจำเป็นต้องกลับมาเพราะว่าผมไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้ว ผมทำงานอยู่ลำนี้สองปีกว่า ค่าแรงก็ไม่ได้ตามตกลงกันไว้ ผมไม่รู้จะกลับบ้านหรือเปล่าทำงานก็เป็นทาสเลย
เขาพาผมมาออกเรือ ทำงานประมงที่มาเลเซีย เบิกตังค์ก็ไม่ได้ ขอกลับบ้านก็ไม่ได้ ผมก็ทำงานมา สองปีกว่า ทำกับผมเหมือนไม่ใช่คน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เข้าจับกุมเครือข่ายค้ามนุษย์ ขูดรีดบังคับใช้แรงงานบนเรือประมง เข้าตรวจค้นจำนวน หก เป้าหมายทั่วประเทศ โดยเป็นกลุ่มนายหน้า เจ้าของเรือประมง ใต้กงเรือ ที่ร่วมกันหลอกลวงพาเหยื่อไปทำงานบนเรือประมง โดยหลอกว่าจะให้ค่าตอบแทนเป็นรายเดือน ในอัตราที่สูง สุดท้ายนำเหยื่อลงเรือประมง ลักลอบเดินทางออกนอกราชอาณาจักร เพื่อหลบหนีไปทำประมงในเขตน่านน้ำต่างประเทศ โดยเหยื่อจะถูกบังคับให้ใช้แรงงานอย่างหนัก และใช้ยาเสพติดควบคุมเหยื่อ หากเหยื่อรายใดไม่สามารถทำงานได้ ก็จะถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และได้ทำการสืบสวนปราบปรามการค้ามนุษย์ในทุกรูปแบบมาอย่างต่อเนื่อง โดยกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ ร่วมกับองค์กรเอกชน สเตล่ามาริส ทำการสืบสวน จนสามารถทราบถึงการกระทำความผิดของกลุ่มเครือข่ายดังกล่าว จึงได้ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้าร่วมจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาดังกล่าวได้ในที่สุด
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงในเรื่องของ การปราบปรามการค้ามนุษย์แรงงานประมงนะครับ ก็จากนโยบายของรัฐบาล ในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์โดยพระท่านนายกรัฐมนตรี และก็ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรี สั่งการให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ อย่างเป็นระบบ โดยให้บังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินการสืบสวนจับกุมขบวนการค้ามนุษย์ อย่างเข้มงวดจริงจังและต่อเนื่อง ในกรณีการดำเนินการในวันนี้สืบเนื่องจากทาง ท่าน รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองท่านพลตำรวจเอกดอกเตอร์ธรรมศักดิ์ ได้ให้ข้อมูลผู้เสียหาย ที่ถูกบังคับทำงานในเรือประมงนะครับ โดยผู้เสียหาย ถูกบังคับใช้แรงงาน โดยได้ถูกนำไป ในเรือประมงนะครับแล้วก็ออกไปทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง นะครับบางรายก็ถูกทำร้ายร่างกาย ซึ่งเคสนี้เราได้สืบสวน มาตั้งแต่ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับพบว่ามีผู้กระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ ในกรณีดังกล่าวเนี่ย จำนวนสิบคน โดยได้มีการออกหมายจับทั้งหมดสิบเก้าหมาย และผู้ต้องหาบางคนก็ยังเป็นกลุ่มเดียวกันที่หลอกลวง ผู้เสียหายอีกหลายๆรายไปทำงานบนเรือประมง ซึ่งทางนี้บชก.กองบัญชาการสอบสวนกลางโดยผู้บัญชาการ สอบสวนกลางได้แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อสืบสวนสอบสวนคดีนี้ โดยมีการช่วยเหลือผู้เสียหาย ที่ถูกบังคับใช้แรงงานบนเรือประมงนะครับผลการปฏิบัติวันนี้ นะครับเราก็ได้ ตรวจเข้าทั้งหมด จับกุมผู้ต้องหาได้เจ็ดรายนะครับ สิบหกหมายจับนะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียด นะครับเดี๋ยวขอขอเชิญท่าน พลตำรวจเอกดอกเตอร์ธรรมศักดิ์ได้กล่าวถึงที่มานะครับและรายละเอียดในการ ในคดีนี้ของผู้เสียหายนะครับ
ครับ เอ่อเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับ เอ่อโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเอ่อคดีค้ามนุษย์เป็นคดีที่สลับซับซ้อน คดีนี้เป็นคดีเขาเรียกว่าคดีแห้งนะครับ ก็เมื่อกลุ่มของบุคคลคนไทยถูกผลักดันกลับมาจากมาเลเซียนะครับ สถานการณ์เนี่ยเราคิดว่าน่าจะตกเป็นเหยื่ออาจจะเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ในช่วงนั้นรัฐบาล นะครับ โดยท่านรองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ได้กำลังพิจารณา วิธีการในการ พัฒนาเครื่องมือนะครับ เช่นการคัดกรอง ผู้เสียหายนะครับการคัดแยกผู้เสียหายแล้วก็มาตรฐานการทำงานของ ทางกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็กลไกการส่งต่อระดับชาติที่พัฒนาร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศ ทางทางเราเนี่ยคิดว่าบุคคลกลุ่มนี้นะครับทั้งสี่ทั้งสี่สิบกว่าท่านที่ถูกผลักดันกลับมาเนี่ย น่าที่จะเป็นผู้อาจจะเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะครับต้องขอขอบคุณศูนย์ พิทักษ์เด็กสตรีนะครับสพรสของตรนะครับที่มีท่านรองผบเป็นผู้อำนวยการ แล้วก็สอบสวนกลางนะครับ ซึ่งได้ใช้เจ้าหน้าที่ที่มี ประสบการณ์ในการคัดกรองคัดแยกนะครับร่วมกับทางภาคเอกชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนำเอาเครื่องมือที่พัฒนาโดยโดยรัฐบาลกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาใช้แล้วถือว่าเป็นการทำงานที่ประสบความสำเร็จนะครับเป็น กรณีศึกษาที่เรา ได้ประกาศใช้แผนปฏิบัติการกลไกการส่งต่อระดับชาติ แล้วก็มาตรฐานงานในการทำงานในการคัดกรอง ผู้เสียหายนะครับต้องขอชื่นชมทางทีมของท่านรองผบ.แล้วก็ทางบชก.ซึ่งมี กองบังคับการปคม.นะครับเป็นกำลังหลักร่วมกับกองปราบนะครับ เราถือว่าการทำงานในลักษณะนี้เนี่ย เป็นการทำงานที่ ต้องมีความเข้าใจถึงหลักการในการที่จะซักถามในการที่พิสูจน์ทราบคัดกรองนะครับก็เป็นขอเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็วันนี้ท่านรอง นายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ให้ผมนะครับมามาร่วมเพื่อที่จะ ให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการทำงานที่ยากนะครับและเป็นคดีแห้งนะครับซึ่งซึ่งการทำงานเนี่ยจะลำบากมากนะครับ ก็ขอขอบคุณทางทีมงานมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับในส่วนของสอบสวนกลางนะครับเมื่อได้รับเรื่องมาจากท่าน ท่านธรรมศักดิ์นะครับกับท่าน ท่านพลตำรวจเอกลอยนะครับมาเรื่อง มีผู้เสียหายที่ได้ถูก ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับถูก ถูกบังคับขู่เข็นนะครับให้ไป ค้าแรงงานนะครับทางเราก็ได้ เร่งดำเนินการสืบสวนโดยทันทีนะครับตั้งแต่เมื่อประมาณ หกเดือนที่แล้วนะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยผมใช้กำลังของกองปราบนะครับนำโดยผู้กำกับห้าเนี่ยไป ทำการสืบสวนร่วมกับท่านดาวลอยนะครับ ก็ ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีมูลนะครับก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กองกำลังหลักก็จะประกอบด้วยกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับกองบังคับการปราบปรามนะครับแล้วก็กองบังคับการ ตำรวจน้ำนะครับ ร่วมกันสืบสวนนะครับ ในเชิงลึกนะครับซึ่งใช้เวลาประมาณห้าเดือนที่ผ่านมานะครับ จนกระทั่งได้ออกหมายจับนะครับทั้งหมดจำนวนสิบเก้าหมายนะครับเป็นผู้ต้องหาจำนวนสิบคน นะครับ ก็นำมาสู่ operation ในวันนี้นะครับก็ เช้านี้เราได้ปล่อยแถวนะครับแล้วก็ออกไปทำการตรวจค้นจับกุมนะครับก็ค้นทั้งหมดหกจุด นะครับแล้วก็จับกุมผู้ต้องหามาได้ทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ เป็นสิบหกหมายนะครับ ก็ เดี๋ยวรายละเอียดของแผนพฤติกรรมนะครับ ก็ขออนุญาตเชิญทางกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ช่วย นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ครับสื่อมวลชนทุกท่านครับ สำหรับ บก.ปคม.นะครับซึ่งได้รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการนะครับแต่งตั้งเป็นคณะทำงานสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นะครับ เราได้ร่วมกับกองปราบนะครับทำการสืบสวนมาประมาณหกเดือนแล้วครับ ก็แผนประทุษกรรมก็คือว่า กลุ่มผู้เสียหายในคดีนี้นะครับ เป็นผู้ที่เปราะบางนะครับได้เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อจะมาหางานทำ ตามสถานีรถไฟหัวลำโพงหรือสถานีขนส่งหมอชิดเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยแบ่งเป็นสามกลุ่มคือมีกลุ่มนายหน้ากลุ่มเจ้าของเรือและกลุ่มใต้กงเรือ กลุ่มนายหน้าเนี่ยก็จะอาศัยความเปราะบางของ ผู้เสียหาย ที่จะมาหางานทำโดยมีการสัญญาเนี่ยหลอกลวงว่าจะมีงานทำที่ดีได้เงินดีนะครับไปทำงานในเรือประมงผู้เสียหายเนี่ยเกิดหลงเชื่อแล้วก็ติดตาม กลุ่มนายหน้า ดังกล่าวไป เมื่อพอหลงเชื่อติดตามไปกลุ่มนายหน้าก็จะเอาไปกักขังอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ โดยอาศัยความเปราะบางของผู้เสียหายนะครับก็จะกักขังจนกว่าผู้เสียหายจะยอมก็จะมีการหลอกล่อใช้กลอุบายโดยใช้ยาเสพติด อาหารสุราเครื่องดื่มให้กับผู้เสียหายจนผู้เสียหายหลงเชื่อแล้วก็ติดยาเสพติดเนี่ยก็ถึงจะ ปล่อยจากการกักขัง นะครับแล้วก็ จากนั้นก็จะพา ไปลงเรือประมงนะครับเรือประมงที่ ใช้ ในการกระทำผิดครั้งนี้นะครับก็เป็นเรือประมงที่ไม่ถูกต้องไม่ได้จดทะเบียน ที่กรมประมงหรือกรมเจ้าท่าแต่อย่างใดนะครับเป็นการลักลอบ เดินทางออกนอกราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ไปใช้แรงงานอยู่ในประเทศมาเลเซีย กลุ่มผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ย โดนสัญญาว่าจะได้ค่าแรงค่าจ้างแต่พอไปทำงานจริงๆกลับไม่ได้รับค่าแรงค่าจ้างได้แต่เพียงค่าดำรงชีพเป็นเดือนๆไปจาก หลังจากที่หาปลาแล้วก็ลงที่ท่าก็จะได้ค่าดำรงชีพนิดหน่อยประมาณร้อยริงกิตก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทเพื่อมาใช้จ่าย ขณะอยู่บนเรือประมงเพื่อซื้อ สิ่งของอุปโภคบริโภคของของผู้เสียหาย เขาก็พยายามที่จะขอ กลับประเทศไทย นะครับก็ได้รับการปฏิเสธนะครับไม่ให้กลับนะครับก็ยังใช้บังคับใช้แรงงานอยู่ในเรือประมงซึ่งผู้เสียหายบางรายทำงานเนี่ยไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้ก็อาจจะมีการถูกทำร้าย ขณะที่อยู่บนเรือประมงนะครับ จนเป็นเหตุให้ผู้เสียหายเนี่ย คิดว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยถูกขายมาและถึงขนาดที่คิดว่าอยากจะฆ่าตัวตายกระโดดน้ำ ตายลงไปเลยนะครับ จนมาถึงได้ถูกทางการมาเลเซียเนี่ยจับกุมผู้เสียหายที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็ถูกจำคุกที่ประเทศมาเลเซียนะก็ถูกผลักดันกลับมายังประเทศไทยนะครับ เราพอถูกผลักดันกลับเนี่ยเขาก็จะ เราได้รับแจ้งข้อมูลจากท่านพลตำรวจเอกดอกเตอร์ธรรมศักดิ์เนี่ยครับซึ่ง มีองค์กรผู้ไม่แสวงหาผลกำไรก็คือ เอ็น จี โอ เนี่ยเข้าไปดูแลแล้วก็มีความพร้อมที่จะให้การ ให้การกับเจ้าหน้าที่เราก็ไปทำการ สอบปากคำนะครับจึงเป็น รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เป็นเหตุให้รู้กระบวนการแผนประทุษกรรมเนี่ยทำให้เราสามารถออกหมายจับ ผู้ต้องหาเนี่ยมีจำนวนสิบคนแล้วก็สิบเก้าหมายจับ จึงเป็นยุทธการ Operation ปราบ เรือมนุษย์ในวันนี้นะครับขอให้เชิญชม แผนปฏิบัติการ Operation ปราบเรือมนุษย์ในวันนี้ครับเชิญครับ วันนี้นะครับ ในยุทธการ Operation ปราบเรือมนุษย์วันนี้นะครับมีการค้นทั้งสิ้น หก จุดนะครับ เป็นจุดที่เป็นแหล่งบ้านที่กักขัง ผู้เสียหายนะครับใน อำเภอจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็เป็นบ้านแล้วก็ท่าเทียบเรือของเจ้าของเรือแล้วก็บ้านของเจ้าของเรือนะครับเพื่อค้นหาพยานหลักฐานเนี่ยมาสนับสนุนนะครับ พร้อมไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวเชิญชมครับ ครับอันนี้เป็นการตรวจค้นท่าเทียบเรือนะครับแล้วก็มีการได้รับความร่วมมือจากผู้บังคับการตำรวจน้ำนะครับมีการจับกุมไต้กงหนึ่งรายที่ทางตำรวจน้ำเนี่ย ได้ตรวจสอบจาก วี พี เอส นะครับ วี เอ็ม เอส นะครับ ไต้กงเนี่ยกำลังที่จะเป็นไต้กงเรือไปหาปลาก็รอนอก็ หาพิกัดนะครับแล้วก็ไปทำการจับกุมขณะนี้ผู้บังคับการ กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์และก็ผู้บังคับการตำรวจน้ำนะครับได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อไป รับตัวมานะครับที่ จังหวัดระยองนะครับ
คือเรือเรือเนี่ยเขาก็ยังออกออกทะเลอยู่นะครับห่างจากฝั่งเนี่ยสิบห้าไมล์ทะเล และตอนที่ทำ operation เนี่ยท่านผู้การตำรวจน้ำกับท่านผู้การปคมเนี่ยเป็นคนบัญชาบัญชาการเหตุการณ์เองตอนนี้อยู่บนฮอเมื่อกี้น่าจะมีรายงานสดแต่สัญญาณสัญญาณมันไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ยังอยู่บนฮอเดี๋ยวกำลังเดินทางกลับเนี่ยครับ ไปควบคุมการปฏิบัติเองเพราะเรือเขายังอยู่ในทะเลห่างจากฝั่งเราสิบห้าไมล์ทะเลเราใช้เช็คจากสัญญาณ บี เอ็ม เอส ใช่ไหมนะครับนะครับเราถึงรู้รู้พิกัดนะครับเราทำทุกทุกหน้างานนะท่านผู้บัญชาการระดม ทั้ง หน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดงั้นจะมองเห็นนะในภาคประมงเราก็ไม่ได้ไม่ได้ละเลยเลยและทำในภาค ภาคสนามเลยนะครับ
ครับ ต่อต่อจากนี้ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนมีคำถามขออนุญาตเชิญครับ
จากผลปฏิบัติวันนี้นะครับ สามารถจับกลุ่มกลุ่มขบวนการนายหน้านะครับ ได้จำนวนทั้งสิ้น ห้านายนะครับ แล้วก็ไต้กงเรือ เนี่ยหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เจ้าของเรือหนึ่งรายนะครับ สรุปเป็นเจ็ดผู้ต้องหาจำนวนเจ็ดราย สิบหกหมายจับครับ เชิญสื่อมวลชนทุกท่านครับ ถ้ามีปัญหาสอบถามนะครับ
เขาให้การว่ายังไงบ้างคะ
ขณะนี้ผู้ต้องหาอยู่ระหว่างเดินทางครับ ที่จะเข้ามาที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ
มีการพูดคุยกับหัวหน้าขบวนการเบื้องต้นไหมคะว่าเขาเอ่อทำแบบนี้มานานหรือยังอะคะ
หัวหน้าขบวนการเบื้องต้นต้องแบ่งเป็นเป็นสามกลุ่มครับ ในกลุ่มแรกคือกลุ่มหลอกลวงนะครับ หลอกลวงไปทำงานกับ เจ้าของเรือนะครับ แล้วก็ไต้กง จากการตรวจสอบประวัติโดยคร่าวๆนะครับในส่วน กลุ่มขบวนการหลอกลวงในงานเนี่ยเคยมีผู้ต้องหาในกลุ่มนี้ที่ถูกจับกุมในคดีค้ามนุษย์มาก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่งพ้นโทษจากคำพิพากษาเนี่ย มานะครับ แล้วก็เพิ่งพ้นโทษมา คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปีหกหนึ่งครับ นะครับ มาถึงประมาณต้นปีหกสี่ที่ถูกส่งตัวกลับมานะครับ มีกลุ่มขบวนการที่หลอกลวงเนี่ยเคยถูกจับในคดีค้ามนุษย์มาแล้วนะครับ แต่ว่าถามว่าในคดีนี้ยังตัวแล้วอยู่ระหว่างเดินทางนะครับ
คนเดียวคนเดียวไหมคะที่มีประวัติเคยถูกจับกุมมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มใต้กงเรือกับเจ้าของเรือมีประวัติถูกดำเนินคดีอาญาอื่นๆไหมคะ
ในในคดีก่อนใช่ไหมครับในคดีก่อนเนี่ยจากใต้กงเรือเนี่ยยังไม่พบครับ นะครับ
เรือคะ
เจ้าของเรือ จากการตรวจสอบ คมสันเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีในคดีค้ามนุษย์มาก่อนนะครับแต่ว่าในผลในทางคดีเนี่ย ท่านอัยการเนี่ย จากการตรวจสอบคือสั่งไม่ฟ้องในคดีนั้นนะครับ
ขอโทษนะคะท่านรบกวนนิดนึงว่า ปัจจุบันน่ะกฎหมายเกี่ยวกับการเดินเรือโดยเฉพาะเรือประมงเนี่ยมันถูกระบุไว้ชัดเจนว่าเรือจะเรือที่จะทำการประมงต้องมี จี พี เอส แล้วเรือลำนี้ที่เอาแรงงานต่างด้าวเข้าไปเนี่ยมันเป็นเรือผิดกฎหมาย มันจะออกจากน่านน้ำไทยไปได้ยังไงอะคะท่าน
ก็เป็นกระบวนการลักลอบครับเรือที่ถูกต้องเนี่ยตาม ศรชลเนี่ยนะครับการที่ผู้ ลูกเรือจะลงเรือได้นะครับเรือต้องจดทะเบียนแล้วก็ติด วี เอ็ม เอส นะก่อนที่จะลงเรือเนี่ยต้องมีการแจ้งที่กรมประมงกรมเจ้าท่าว่ามีลูกเรือลำนี้เนี่ยใช้ลูกเรือประมาณกี่คนเจ็ดคนเนี่ย นะครับมันจะมีข้อมูลแจ้งไปที่ศูนย์นะครับแล้วมีเจ้าหน้าที่จากกรมประมงกรมสวัสดิ์ของกระทรวงแรงงานรวมถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเรานะครับไปตรวจสอบแต่เรือที่เกิดเหตุเนี่ยคือเรือที่ไม่ถูกต้องไม่ได้จดทะเบียน ที่ถูกต้องเป็นการลักลอบเข้ามาอาจจะ ชักธงต่างชาติแล้วเข้ามาทำการซ่อมแซมเรือแจ้งซ่อมแซมเรือแล้วก็ลักลอบนำคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยออกไปครับ
เอ่อขออนุญาตเพิ่มเติมประเด็นนี้นะฮะ
มีทั้งออก
<coughs> เอ่อประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเอ่อเรือ ไอ ยู ยู นะฮะ เอ่อกรณีที่เรือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะต้องออกที่ศูนย์ไปโป้ นะเอ่อตรวจสอบเอ่อระบบทั้งระบบแล้วก็มีระบบเอ่อ วี เอ็ม เอส แล้วก็มีระบบ เอ่อ Seaman Book ซึ่งลงไปในโปรแกรมเลยนะฮะแล้วก็มีการคัดกรองบุคคลนะคดีนี้น่าจะต้องออกจากประเทศไทยก่อนปีหกหนึ่งซึ่งในระยะเวลานั้นก็มีไปโป้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ เอ่อ เอ่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าจากจากที่ฟังการบรีฟฟิ่งมาของของทางปคมนี่ก็แสดงว่าเรือเนี่ยลักลอบ ไม่ออกตาม ตามจุดคือไม่ออกที่ศูนย์ไปโป้นะครับ เอ่ออันนี้ก็คือเป็นการลักลอบออกออกไป ต่อต่อไปถ้าพิสูจน์ได้อย่างนี้ก็คงจะต้องแจ้งข้อหาที่เกี่ยวข้องกับพรกประมงไปอีกฐานหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จะทำให้ เข้าเข้าลักษณะของของ ไอ ยู ยู นะครับคือเรือที่ผิดกฎหมาย นะครับ น่าน่าจะประมาณนี้ คงคงต้องรอการสอบสวนต่อไปถึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ขบวนการนี้มีพวกเอ่อนายหน้าหรือขบวนการชาวมาเลเกี่ยวข้องไหมคะ
จากการสอบสอบนะครับ ก็ขบวนกลุ่มขบวนการก็อยู่ใน สิบ คนที่เป็นคนไทย เป็นการหลอกลวงคนไทย ซึ่งไปทำงานในหน้าน้ำประเทศมาเลเซียครับ
แต่ไม่มีคนมาเลเซียร่วมด้วยเหรอคะในเมื่อเขาไปทำในน่านน้ำของทางฝั่งนู้น เจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นเขาไม่รับทราบเลยเหรอคะว่ามีเรือ ผิดกฎหมายอยู่ในน่านน้ำตัวเอง
เรืออาจจะจดทะเบียนในไม่ได้จดทะเบียนในฝั่งไทยครับ อาจจะชักธงของที่นั่น ที่ขออนุญาตที่ถูกต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบกับทางการมาเลครับ
นอกเรื่องนิดนึงได้ไหมคะ คือตอนนี้พอมันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่า ในพื้นที่น่านน้ำไทยหรือน่านน้ำของมาเลเซีย หรือสากลก็แล้วแต่มันก็ต้องมีเรือผิดกฎหมายค่อนข้างเยอะ แล้วแน่นอนว่าคนไทยที่ถูกหลอกไปทำไปค้าแรงงานประเภทนี้มันก็ต้องมีมากกว่า สี่สิบสี่ คนที่เราช่วยมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านคะพอจะมีตัวเลข ของเรือที่ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยณขณะนี้ เท่าไหร่แล้วก็ผิดกฎหมายเราประเมินได้ไหมคะประมาณกี่ลำ
เอ่อเดี๋ยวเอ่อประเด็นนี้ผมว่าลำบากลำบากที่จะตอบนะฮะ เอ่อท่านรองนายกพลเอกประวิตรก็เป็นเอ่อเป็นประธานคณะกรรมการในส่วนของเอ่อนโยบายประมงแห่งชาติ เอ่อในรายละเอียดการปฏิบัติเนี่ยเอ่อผมคิดว่าทาง ทางทางเอ่อศรชลซึ่งเป็นเสเสนาธิการ เอ่อทหารเรือเนี่ยเป็นผู้อำนวยการเอ่อเป็นเลขาธิการศรชลอยู่นะครับแล้วก็เป็น operation อยู่ รายละเอียดตรงนี้มันมันตัวเลขผมผม ยังยังยังไม่มั่นใจว่ามีตัวเลขเท่าไหร่นะครับ แต่ระบบ เรือณเวลานี้เนี่ยเรือประมงนะครับจะเข้าระบบไปโป้นะครับ ซึ่งมีเรือนอกน่านน้ำที่ทำประมงนอกน่านน้ำอยู่แค่สี่ลำนะครับสี่ลำเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรือที่ลักลอบออกนอกระบบเนี่ยไปที่มาเลเซียเนี่ย ถามว่าตัวเลขมีอยู่เท่าไหร่ เราคงตอบไม่ได้ แล้วก็ถามว่า ทางมาเลเซียดำเนินการ ในส่วนของ ไอ ยู ยู Fishing ยังไงเนี่ยเราก็เองก็ตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าณเวลานี้มีความเข้มงวดในส่วนของมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย แล้วก็ถ้าเป็น กรณี ไอ ยู ยู เนี่ยโทษทางมาเลเซียกับทางอินโดนีเซียค่อนข้างจะรุนแรงคือเขาจมเรือเลยนะครับก็แสดงว่ากลุ่ม คนไทยสี่สิบคนเนี่ยเท่าที่เท่าเท่าเท่าที่ได้ข่าวมาในเบื้องต้นก่อนที่จะมีการดำเนินการเนี่ย ก็ทราบว่า เป็นเรื่องที่ถูกจับ ไม่ได้อยู่ในขณะที่ทำการประมง นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ตัวที่เขาดำเนินคดีก็ถูกดำเนินคดีในในในกรอบของการลักลอบเข้าเมืองแล้วก็ในฐานอื่นๆซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ส่วน อีกสี่สิบกว่าท่านเนี่ย ทางการทางทางตำรวจก็ได้พยายามคัดกรองนะครับ จะมีผู้เสียหายเพิ่มเติมหรือไม่นั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ลำบากมากนะครับ การคัดกรองคัดแยกเนี่ยเขาเรียกว่ามีระยะเวลาฟื้นฟูไตร่ตรองนะครับซึ่งซึ่ง ผู้ที่อาจเป็นผู้เสียหายเนี่ย บางครั้งเขายังมีบาดแผลทางจิตใจอยู่ เขายังมีความกลัวนะครับแล้วก็อาจจะมี มีการติดต่อจากกลุ่มของนายจ้างนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เขาเนี่ยยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยข้อเท็จจริงนะครับก็มีมีอยู่เพียงสามท่านณเวลานี้นะครับ
ครับครับ
ซึ่งทางทีมก็คงจะต้องพยายามทำต่อครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตสอบถามครับสามสามคนหนึ่งสามในสี่สิบคนที่บอกว่าถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็รวมทั้งเสพยาเสพติดบนเรือเนี่ย คนที่ถูกสั่งให้ทำร้ายร่างกายและเสพยาเสพติดเนี่ยเป็นชาวไทยเองหรือว่าเป็นชาวมาเลเซียหรือว่าเป็นนายทุนไหนครับ
ไต้กงครับ คนไทยครับ ไต้กง
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค
การทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะตัวไต้ก๋งเขาทำยังไงบ้างอะคะใช้อาวุธหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะคะ
มีบางส่วนก็ใช้พวกหางกระเบนอะไรเงี้ยทำร้ายประมาณในเรือครับ
ลักษณะทุบตีเหรอคะ
ก็ตีครับ
ผู้เสียหายที่อยู่บนเรือถูกบังคับให้ทำงานบนเรือนานที่สุดเนี่ยค่ะน่าจะ
ยี่สิบหกเดือน
กี่ ยี่สิบหกเดือน
ครับ ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาครับ ถ้าไม่พี่ๆสื่อมวลชนไม่มีคำถามแล้วขออนุญาตขอบคุณผู้บังคับบัญชาทุกท่านครับ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ขอบคุณครับ